ต่อกันเลยน่าจะตอนสุดท้ายละไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่านะคิดว่า ต้องขออภัยด้วยถ้ามีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ถือว่า ตอนที่27ชายเสื้อที่เอื้อมถึงในที่สุดรางวัลพิบัติในวันตุจตอน28ห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ วิตายคุณครูเหรอคะมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลย เป็นไงมั่ง ข <laughs> อบคุณที่มานะคะ แต่ข่าวของหนูไม่ต้องให้เป็นห่วงหรอกแต่อย่างที่เห็นตอนนี้กลับมาร่างกายแข็งแรงแล้วแผลที่ได้จากเหตุการณ์ล่าสุดก็หายแล้วแทบสนิทแล้วแต่ว่าถึงจะบอกเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยแต่ว่าก็เป็นแผลที่เกิดจากตำนานร้อยเรื่องราวคาโฮเลยโกรธมากเพราะว่ากลัวไม่ผลข้างเคียงตามอย่างตามมา มานอนโรงพยาบาลเพราะรีบรักษาตู้นี่นั่นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรอกคุณครูวางไว้ใจเลย วันนี้เขาจะข้องใจกันหน่อย กูจะตรงมานอนโรงพยาบาลคนเดียวมันอ้าอายนิดนึงอ่ะทั้งเฮียกับเรรันทั้งนักเรียนจากชมรมอื่นๆที่รวมการต่อสู้อย่างแข่งขันต่างหากที่กลับไปใช้ชีวิตประจำวันแล้วแต่ฉันได้นอนอยู่หอผู้ป่วยแบบเนี้ยในสุดก็เอามาข้ออ้างมาบังหน้าได้ก็ขี้เกียจไม่ต้องกังวลอะไรตอนนี้ <coughs> แต่ข้างโต๊ะนี่เอกสารกองเป็นพเนินเทินทึกเลยนะลูก เอกสารพวกนั้นมันจะยอมรับว่าฉันอยากจะขี้เกียจแต่เร็วเหมือนกันแต่มีเรื่องที่ต้องเมื่อเวลาผ่านไปก็ควบคุมไม่ได้จนกลายเป็นเรื่องใหญ่และจัดการไม่ได้นะนี่ไปก่อนนั้นเมื่อเหตุการณ์ใหญ่จบลงแล้วคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นคนอื่นก็จะออกมาจับกลุ่มคุยกันเลยต้องเคลียร์งานเอกสารที่สำคัญมากๆพวกนี้ทันที เห็นฉันขยันแบบนี้ไม่ชอบทำงานเหรอไม่มีสักนิด โอเค ก็อย่างน้อยก็เป็นมียะคนเดิมมาแหละก่อนอื่นขอสรุปประเด็นที่สำคัญที่ต้องทบทวนมานะคะเทศกาลวาระคู่จบลงด้วยดี นั่นคือประเด็นสำคัญเหรอ ก็ใช่นะสิโอกาสที่ได้เรียนดูการแสดงของเมียวเหมียวชิเซไม่ได้มีบ่อยๆหรอกนะ ตั้งแต่นี้เพลงใหม่ของชิเซร้องไปครั้งแรกก็เป็นประเด็นร้อนในโซเชียลมีเดียด้วยข่าวโหดก็เอามาปรึกษาฉันด้วยจริงจังว่าใช้โอกาสได้เป็นการเปิดตัวแมวเหมียวชิเซเป็นไอดอลเนี่ยเป็นทางการหรือเปล่าดี อย่างแน่นอนว่าชิเซงานยุ่งเวลาที่เคลียร์ค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไปด้วยข่าวโหดเลยกังวล ว่าไปครูอยากมีเรื่องถามอยู่เรื่องหนึ่งพอดีถามมาได้เลยค่ะ เทศกาลเนี่ยเอาไว้ไล่ผีเหรอ อะไรกันคะผู้ครูสงสัยเพราะเห็นว่าพลังของฮิโตมิซึเมะอ่อนลงทันทีเมื่อเทศกาลวาราคุเริ่มขึ้นใช่ไหมแน่นอนว่าฉันคุยโวมให้อาซามิหวั่นใจอยู่บ้างแต่เป็นเทศกาลก็แค่เทศกาลว่ากันว่าเทศกาลใดเป็นต้นมาจากมัสริที่มีชาวสวรรค์แต่ปัจจุบันไม่มีใครจดจำเรื่องพิธีนั้นต่อไปได้อีกแล้ว แต่ถึงอย่างไร ถ้างานเทศกาลที่เตรียมตัวมาเป็นเวลานานต้องถูกยกเลิกไปผู้คนก็น่าเสียดายกันไม่น้อยให้ขนมเด็กที่กำลังเศร้าโศกและตักเตือนเด็กที่กำลังดื้อรั้น นี่คือหลักง่ายๆของชีวิตที่ไม่ต้องพิจารณาหยินหยางด้วยซ้ำไป โชคดี ที่เชื่อแล้วถอยไปนะ พอดีคุณครูเอ่ยถึงช่วงโลกพระวัฒนชาติฉันนึกถึงอาบุอาซามิจากโรงเรียนสาขาเอบุสุขึ้นมาเลยฉันเองก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของโรงเรียนสาขาเอบุสุจากทางจดหมายเท่านั้นเลยใช้โอกาสนี้ส่งคนไปต่างหากเพื่อตรวจสอบความจริง จากการตรวจสอบคณะกรรมการโรงเรียนสาขาเอบุสุไม่ได้มีดำเนินงานมาเป็นเวลา10 ปีแล้วนอกจากนี้การยังไม่มีชาวเมืองคนไหนจะจำชื่ออาซามิได้ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครได้รับเอกสารที่ส่งไปถึงเลยก็ หมายความว่าใช่ ทุกอย่างเฟกขึ้นมาทั้งหมด จากนี้ไปผู้ใช้ต้องรับผิดชอบบริหารงานเขตปกครองเอบิสุด้วย นั่นปัญหาเหรอ ก็ใช่สิจู่ๆระบบที่ไม่เคยต้องเข้าไปจัดการเลย ตอนนี้ต้องกลับเข้าไปดูแลเพิ่ม ที่ผ่านมาชมรมทำงานทางธรรมชาติจะแอบใช้ชื่อคณะกรรมการปกครองตัวเองเพื่อปิดบังตัวตนเอาไว้การปิดบังตัวตนเพื่อหลอกลวงคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเป็นเรื่องที่น่าตำหนิอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ยังในพวกนั้นก็ต้องจะช่วยจัดงานบริหารเขตปกครองตัวเองได้อย่างไร้ปัญหา แต่ตอนนี้ใช้งานเพิ่มขึ้นอีกเป็นกองจากที่ไม่ได้ใช้ work แบบไร้เป็นล้านแน่ๆเลย แล้วไม่พบร่องรอยมั่งเลย ใช่ค่ะทันทีที่เหตุการณ์จบลงชมรมหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนกันครั้งก่อน ทุกราวกับว่าทุกอย่างแม่งระเหยเอาไปเลยทางหัวหน้าโคริโกะอาซามิแล้วก็แม่หนูชูรสที่เคยอยู่กับพวกเราด้วยตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปฉันเลยอยากถ่ายรูปสีหน้าของเธอเก็บเอาไว้เลยน่าเสียดายเธอไม่อยู่อะ ใจร้าย <laughs> แต่มาชี้อารมณ์นี่ยังไม่หนูชูรสยังอยู่แต่ยังดีก็ยังเขียนอารมณ์ก็ต่อนะงานเขียนของเธอใช้อ่านฆ่าเวลาได้ดีเลยส่วนตัวฉันก็ต้องตามรอผลงานของเธออยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าการดำเนินงานของมันจะออกยุ่งเหยิงหน่อยก็เถอะนะ ประเมินเข้มงวดไปป้าไม่เห็นตอนนั้นเลย ก็ช่วยไม่ได้นี่นานนักเล่าเรื่องเป็นคนอ่อนแอที่ท้อแท้ง่ายได้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วตอนนั้นเลยชมเธอไปอะถ้าเราปลอบใจให้กำลังใจออกไปได้เห็นเราอย่างมีความหวังขึ้นมาไง โอเค หลังจากนี้คงน่าจะสงบสุขขึ้นแล้วใช่ไหม จะว่าไปอายาเมะเป็นไงบ้าง อ๋อหัวหน้าอายาเมะเหรอคะ แต่ว่าคุณครูไปฟังจากเพื่อนๆของเธอดีกว่าค่ะ ตัวหมายที่คนนี้ไปด้วยผู้คนเหมือนทุกครั้งทั้งผู้คนที่อยากสนุกกับงานเทศกาลทั้งผู้คนที่เตรียมงานเทศกาลจะมาถึง ราวกับ ว่าถนนสายนี้ไม่เคยมีตอนไหนที่เทศกาล งานจบลง อ่ะนายท่าน อาจารย์ปลอดภัยหลังงานเทศกาลจบลงติดต่อคุณไม่ได้เลยเป็นห่วงอ่ะ โอ้ยงานเยอะนะโทษที ไม่เป็นไร แต่ถ้านายท่านปลอดภัยดีอิสระก็โล่งใจแล้วว่าแต่ท่านอาจารย์มาทำไว้ที่ไหนหรอห้องสมุดใหญ่อยู่อีกทางหนึ่งนะ โอเค กูจะไปหายาเมะที่ห้องเกียร์กับเรรันอ่ะอายาเมะหมายถึงหัวหน้าเฮกะเรรันใช่ไหมคะจะได้ยินว่าหลังจากเหตุการณ์จบลงเธอก็กลับมาเฮกะเรรันอย่างเป็นทางการแล้ว ชมรมอย่างก็เฮกะเรรันบอกว่าหัวหน้าอายาเมะเป็นปรากฏตัวที่ขึ้นตอนนั้นเป็นตัวปลอมที่ชมรมพรธรรมชาติขึ้นสร้างขึ้นมาด้วยข้าเราเองก็ไปช่วยเหมือนกันหัวหน้าอายาเมะจะทำเรื่องอะไรแบบนั้น แต่ท่านสายตาอายาเมะที่ข้าเราเห็นดูเหมือนจริงมากจนยากจะเชื่อเป็นตัวปลอมเลย จะรู้อะไรบ้างหรือเปล่า ทุกเรื่องไม่มีทางจะเป็นตัวจริงหรอกค่ะอิซุนะเองก็เคยโดนผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีหลอกก็ขัดขวางการเทศกาลเข้าตอนนั้นอิซุนะยังไม่มีเหล่าสหายร่วมแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริงกับการเป็นนินจาถ้ามีเพื่อนที่คอยบอกว่าดีข้างก็เพื่อนคงใช้ห้ามอะไรบทของทางที่ผิดอิซุนะเคยได้ยินว่าท่านอายาเมะเป็นเพื่อนกับท่านนางอุสามานานแล้วตอนนี้ท่านนางอุสาอยู่เคียงข้างท่านอายาเมะไม่มีทางทำเรื่องไม่ดีแบบนั้นหรอก ใช่ค่ะได้ยินมาจากหัวหน้าไปทั้งยุติธรรมเป็นมิตรกับทุกคน ทำเรื่องไม่ดีก็ต้องเป็นข่าวลือที่เชื่อถือไม่ได้แน่นอน งั้นเนาะ คงเป็นแค่ข่าวลือสินะ การเชื่อข่าวลืออย่างงมงายก็เป็นเรื่องอันตรายเหมือนกัน แล้วจะกลับไปเหมือนเดิมไหมล่ะ จริงสิข้าน้อยจะบอกท่านอาจารย์ให้เอง ตอนที่พวกปีศาจมาโจมตีเวทีการแสดงวรคุอยู่ๆพวกเราพุ่งพรวดเลยเป็นพลังที่น่าเหลือเชื่อเลยเหมือนกับเวทมนต์อ่ะ ใช่ค่ะวิ่งได้จนไม่เชื่ออย่าฝีเท้าตัวเองรู้สึกว่าเวทศาสตร์วิจัยมันใช้วิจริงเลย ไม่เคยลองแต่ข้าน้อยวิ่งบนตาข่ายกระดาษเปียกๆได้เลยนะแต่ถ้าฉากวิ่งบนกระดาษเปียกๆแล้วก็ ก็เหมือนฉากใครใหม่ของนินจาเพชรผู้โดดเดี่ยว77คนเลยนะอิซุนะเองก็อยากลองทำในแบบนี้ชีวิตจริงมั่ง อ้าว แล้วไงต่อก็ใหม่นะ หรือว่าเสียดายอ่ะเอ้ยทำไมก็คิดดูแล้วมันก็ไม่น่าเสียดายนะน่าจะถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆลงมิโดริจี้ได้ แต่ต่อให้มีพลังปริศนาแบบนั้นก็ไม่ได้ประกันว่าคนอื่นจะเสียใจกับนินจามากขึ้นหรอกคุณค่าของนินจาไม่ได้มาจากพลังที่ล้นเหลือแต่มาจากความผูกพันแต่ที่ข้าน้อยจะเป็นนินจาที่มีพลังพิเศษในตำนานข้าของน้อยขอเป็นนินจาธรรมดาที่มีสหายเยอะๆก็พอ ในเรื่องนินจาพเนจรผู้โดดเดี่ยว77คนก็บอกไม่เหมือนกันอิซุนะเหมือนกันนะคะจะก็คิดเหมือนนั้นเหมือนกัน เห็นด้วยขอให้โชคดีโชคดีวิชัยโชคชัยมีประตู เอาไว้ไปดูหนังเรื่องนั้นที่ชาเล่โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนี้ครับแต่หนึ่งในนั้นหัวหน้าตอนนี้ช่วยจัดการเพื่อมันในเทศกาลวันครูไปเหรอจริงดิช่วยคราวหน้าไว้แล้วกัน ไว้คราวหน้าไปหานะคะนายท่านเดินทางดีๆนะคุณครู เดี๋ยวก่อนแง่ที่เธออยู่คือต้นอ่อนไฮเดรนเยียนะตอนที่แปลงเธอคือแปลงข้างๆของต้นอ่อนคาเมเลียถ้าปลูกต้นนั้นกับตอนน้ำร้อนเราจะเห็นมันบานพร้อมกันได้หรอเรื่องนั้นฉันรู้นะฉันปลูกดอกไม้ตามฤดูกาลแล้วเช่นนั้นทั้งปีเลยไง ถ้าเธอรู้แล้วถ้าเธอมีเวลาพูดจู้จี้อยู่อย่างนี้ทำไมเราเชื่อตรงนี้ไม่ได้หรอกเป็นคนยืนมองจากข้างบนคนหนึ่งสิผมมองว่าเหมือนเขาที่บอกว่าอยู่ในป่าเราไม่เห็นต้นไม้พูดอย่างนั้นก็จริงมันเป็นอย่างที่มือเปื้อนดินบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่นะถ้างั้นก็เปลี่ยนหน้าไกด์กันไม่ว่ายุติธรรม อ่ะท่านอาจารย์มาแล้วเหรอเข้ามาสิคุณครู อ๋อกำลังยุ่งเหรอเนี่ยโทษที ไม่หรอกพวกเราไม่ยุ่งงานให้การเดรันด้วยก็แค่เรากำลังปลูกดอกไม้ด้วยกันอยู่เจ้าค่ะ ดอกไม้ ได้ยินว่าหลังจากเทศกาลวรคุ คือเทศกาลวันนี้เราชมดอกไม้เรียงรายอยู่ที่นี่อ่ะแล้วพวกเราได้เมล็ดดอกไม้ที่มาจากการเตรียมงานเทศกาลมาเป็นคำเลย เสนอปลูกนั้นแนงหน้าฝึกซ้อมด้วยการดูแลเจ้าค่ะถ้าเห็นดอกไม้ผลิบานอย่างงดงามในแต่ละฤดูกาลเราจะได้เห็นอยากมาลานฝึกซ้อมทุกวันแน่นอนเจ้าค่ะ จบจากการฝึกซ้อมเราคงไม่เสียเวลาค่อนข้างหรอกแต่ก็นะ อยู่คดีฉันสอบกระสอบมันทั้งบนให้หน่อยนะป่ะมันค่อนข้างหนักระวังเจ็บตัวด้วยเจ้าค่ะ หายดีแล้วหรือ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแขนขวาโนอายามิด้วยทุกอย่างที่ไม่อยู่ในมันวันกลับคืออยู่เหมือนเดิมละ แต่วัน นั้นอายามิก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยถึงร่างกายจะไม่ดูอะไรผิดปกติมากแต่อายามิก็นอนแน่นิ่งมันลืมตาหลับสนิทตลอดเวลา น่าจะ เป็นผลพวงอะไรบางอย่างหนูก็ไม่แน่ใจแต่หมอว่าน่าจะเป็นปัญหาทางจิตใจเห็นว่าจิตใจและร่างกายปฏิเสธที่ตื่นขึ้นมา กว่าจะฟื้นก็ปวดชุดไหนหน่อย แต่จะจากวันนั้นนอนเราสนิทเลย พยายามปลุกอยู่แล้วแต่นุ่นที่เราปล่อยไว้วันนี้สิ การเลือกที่จะนอนอยู่นั้นคือความเข้าใจในไม่เองนะพวกเราไม่อาจเข้าใจได้หรอกว่ายังไม่ที่อยู่ในความฝันกำลังคิดได้อยู่ แต่สิ่งที่ฉันทำได้คือการเฝ้ารออยู่ข้างจนกว่าอายาไม่จะคืนขึ้นมา พี่นั่นคือเมล็ดอะไรหรอเจ้าคะนั่นมันเมล็ดซากุระนี่นะถ้าปลูกคงจะโตเป็นต้นซากุระก็ได้เว้นระยะห่างจากต้นอื่นหน่อยคุณพระวันนี้ได้เห็นดอกซากุระอีกครั้งเหรอเจ้าคะข้ารอไม่ไหวเจ้าค่ะ แต่มันจะไปเหรอน่าจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะออกดอก ต่อให้ปลูกตอนนี้เราเคยตอนวันเรียนอยู่ดีวันนี้พอดีดี ไม่เป็นไรหรอก แต่พวกเราจะไม่เห็นแต่ใครสักคนภายหน้าอาจจะได้เห็นดอกไม้ที่ผลิบานจากต้นนี้แน่นอน อ๋อชื่อพาชื่อตอนนี่เอง เหมือนกับที่เหล่ารุ่นพี่ของเราในสมัยก่อนทำไว้อย่างไร ตามชื่อเลยแด่เธอดอกไม้ผู้ผลิบานเพียงลำพัง สักวันหนึ่งจะมีดอกไม้ร้อยชนิดบานสะพรั่งพร้อมกันที่นี่ฉันจะรอเธอจนกว่าถึงวันนั้น รอให้เพื่อนตื่นขึ้นมาในสักวันข้างหน้า ฟินาเล่ จบสักที จบแล้ว จบแล้วโว้ย โอ้ แม่งอย่างนานเลยโอ้โห กูเล่นตั้งแต่หัวร้อนยัน จบเลยเหรอ โอ้ โห เฮีย โอ้ เฮียตามชื่อเรื่องเป๊ะแด่เธอดอกไม้ผู้ต้องการผลิบานเพียงลำพังเฮียกะเรียวรันสอ ให้เสียงบรรยายและเนื้อเรื่องโดย SeMikaEn จบ ครับจบแล้ว รอแค่บท6เท่านั้นผมก็จะรออ่านบท6ครับ ก็
雨。
นี้อโนน่าปิดช่องรออโนน่ามาก่อน
私が先生のお仕事を手伝います。
เดี๋ยวจะปิดเซิร์ฟละเพราะว่าเซิร์ฟจะอัปเดตอะไรสักอย่างครับผมก็วันนี้คงต้องลาทุกท่านไปนี้ก่อนสำหรับวันนี้คงจะต้องพูดคำว่า สวัสดีทุกคนครับ